การตั้งค่า โลโก้นะครับอัลฟาตัว ธรรมดานะครับ ก็เข้าไปที่ รูปรถนะครับ กดเข้าไปแล้วก็จะเจอ คำว่าตั้งค่าโรงงาน พอตั้งค่าโรงงานปุ๊บมาจิ้มที่ตั้งค่าโรงงานอีกทีหนึ่ง ก็จะมีให้ใส่รหัส เข้าไป 161 1617 1617 1617 นะครับ แล้วเจอคำว่า logo setting logo setting แล้วเราก็มาแตะที่ ตัวโลโก้ ฟิล์มมันบังหน่อยนะครับ จะมองไม่เห็น ก็จะบูตโลโก้แล้ว แล้วก็จะตั้งโลโก้ได้ สมมุติเราเลือก สักอันหนึ่ง เลือกอะไร สมมุติเราเลือกนิสสัน ก็กดที่นิสสัน แล้วก็เซต กดเซตคำว่าบูตโลโก้ แล้วมันจะขึ้นว่า success ก็คือเสร็จแล้ว แล้วกด confirm ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ